Mint Horror มิ้นจัง อย่าลืมกด subscribe กดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้มิ้นด้วยนะคะ
ยายนาแกเปิดร้านขายส้มตำรอบดึกในช่วงเวลาสามทุ่มถึงตีห้า โดยส่วนมากแกจะขายให้กับคนขับรถทัวร์ พนักงานแถวนี้ และพวกผู้โดยสารที่มารอต่อรถหรือลงรถในช่วงรอบดึก โดยในวันนี้ยายนาแกก็ตั้งแผงขายส้มตำตามปกติ โดยวันนี้ตั้งแต่แกเปิดร้านขายของมาจนถึงเวลาห้าทุ่มครึ่งก็มีแค่ลูกค้าโต๊ะเดียวเท่านั้น นี่แกส้มตำร้านนี้บ่แซ่บบ่แซ่บจงโลงจงเลงอยู่ถึงว่าล่ะบ่มีคนมากินสักคน นั่นสิ แต่สั่งมาแล้วก็กินกินไปเถอะแก เสียดายตังค์ ส่วนยายนานั้น แกก็กำลังยืนทำหน้าเซ็งอยู่ด้วยความเซ็ง ที่บังเอิญไปได้ยินลูกค้าสองคนกำลังนินทาตนอยู่ จนเมื่อลูกค้ากินเสร็จก็ได้เดินมาจ่ายตังกับยายนา จ่ายเงินหน่อยจ้ะแม่ค้า จ่ายคนละครึ่งได้ใช่ไหม
ไม่ได้
อ้าว ทำไมจ่ายไม่ได้ล่ะยาย ในเมื่อร้านยายติดป้ายว่ารับคนละครึ่งอยู่เนี่ย
ข้าทำไม่เป็น แค่เห็นคนอื่นเขาติด และมันสวยดี ก็เลยเอามาติดเฉยๆเว้ย
เฮ้ยยาย แบบนี้ก็ได้เหรอเนี่ย
อย่าเรื่องมากนะพวกเอง รีบจ่ายมาซะร้อยห้าสิบบาท
โห ยาย ทำไมมันแพงจังอะ แค่สั่งส้มตำครกเดียว กับไก่ย่างสองไม้เองนะยาย
ก็ข้าขายราคานี้นี่หว่า แล้วอีกอย่างพวกเองก็กินของข้าหมดแล้ว รีบจ่ายมาซะ
ลูกค้าจึงได้จ่ายเงินค่าส้มตำไป ก่อนจะเดินออกจากร้านของยายนาไปด้วยความเซ็ง ที่คนละครึ่งก็จ่ายไม่ได้ แถมยายนาก็ยังขายแพงอีกต่างหาก คอยดูนะ จะไม่มาเหยียบกินร้านยายนี่อีกเลย อร่อยก็ไม่อร่อย แถมยังขายแพงอีกต่างหากนะ ในระหว่างที่ยายนากำลังเช็ดโต๊ะ ลูกค้าที่กินเสร็จอยู่นั้น สายตาของแกก็เหลือบไปเห็นชายในชุดสีดำคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่ในศาลารอรถติดริมถนน ตอนแรกแกก็ไม่ได้แปลกใจอะไร แต่แค่งงว่ามารอรถจะไปไหนกันนะ ทำไมถึงเลือกนั่งคนเดียวในที่มืดๆแบบนั้น แถมยุงยังเยอะอีกต่างหาก ยายนาคิดก่อนที่จะเช็ดโต๊ะต่อจนเสร็จ แล้วแกก็ไปนั่งดูทีวีเพื่อรอลูกค้าต่อด้วยความเบื่อหน่าย และความง่วงเหงาหาวนอน จนยายนาแกเผลอหลับไปนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ก่อนที่แกจะรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาเมื่อได้ยินเสียงคนมาเรียกแกอยู่หน้าร้าน
ยายครับ ยาย ยายครับ
เมื่อยายนาตื่นมาก็พบผู้ชายในชุดสีดำที่นั่งรอรถอยู่ในศาลาคนนั้นมาเรียกแก
ว่ายังไงพอหนุ่ม
ผมหิวครับ ผมอยากกินข้าว
ได้สิ กินอะไรดีล่ะ สั่งได้เลย เดี๋ยวยายทำให้กินเอง
เอาส้มตำเผ็ดๆครกนึงครับ แล้วก็ไก่ย่าง ข้าวเหนียว
ได้ ไปนั่งรอยายที่โต๊ะแป๊บนะพ่อหนุ่ม เดี๋ยวเสร็จแล้วยายรีบยกไปให้เลย
ลูกค้าคนนั้นจึงเดินไปนั่งรอยายนาตำส้มตำที่โต๊ะ ก่อนที่ยายนาจะยกของกินตามไปให้ที่โต๊ะทีหลัง
ขอบคุณนะครับยาย
เอ จะว่าไป ยายเห็นเองไปนั่งอยู่ที่ศาลานานแล้วนะ มารอรถจะไปไหนกันล่ะพ่อหนุ่ม
มารอรถกลับบ้านครับ
แล้วบ้านเองอยู่ไหนล่ะพ่อหนุ่ม
อยู่ที่เชียงใหม่ครับ
โห มาไกลนะเนี่ย มาทำอะไรที่นี่ล่ะ
ผมมาสอบนะครับ
งั้นก็สู้ๆนะพ่อหนุ่ม กินให้อร่อยแล้วกัน ยายไม่กวนแล้ว เดี๋ยวประมาณตีห้ารถไปเชียงใหม่ก็น่าจะมาละ ทนตากยุงรออีกนิดแล้วกันนะ
ยายนาพูดก่อนจะกลับไปประจำที่ขายของของแก แต่สักพักยายนาก็ได้ยินเสียงชายหนุ่มชุดดำร้องไห้ด้วยความสงสัย แกจึงลองมองดูและก็พบว่าชายหนุ่มคนนั้นกำลังนั่งร้องไห้ใหญ่เลย
ตำส้มตำเผ็ดไปจนน้ำตาแตกเลยเหรอเนี่ย
แต่แล้วสักพักยายนาแกกลับเห็นชายหนุ่มคนนั้นมีหยดเลือดไหลลงมาจากใบหน้าด้วย ด้วยความเป็นห่วงแกจึงเดินเข้าไปดู
ตายแล้วพ่อหนุ่ม เลือดออกแน่ ไปโดนอะไรมาละนั่น
คงโดนตีมานะครับ
อ้าว ทำไมไม่รีบบอกยาย ยายจะได้เอายากับพลาสเตอร์มาทำแผลให้
ไม่เป็นไรหรอกครับยาย ผมเกรงใจ
แต่ยายนาแกก็ยืนยันที่จะทำแผลให้ และแกก็ได้ไปหากล่องยาแถวหลังร้านขายของของแก ก่อนที่พอแกเดินออกมานั้น จะพบว่าชายหนุ่มคนนั้นไม่อยู่ที่โต๊ะซะแล้ว
อ้าว หายไปไหนล่ะเนี่ย เงินก็ยังไม่ได้จ่าย นี่อย่าบอกนะว่าข้าโดนหลอกชักดาบนะ
ในขณะที่ยายนากำลังยืนบ่นอยู่นั้น ชายหนุ่มในชุดสีดำก็ได้โผล่มาจากหลังของยายนา ทำเอายายนาตกใจหมด
อ้าว ไปไหนมาพ่อหนุ่ม ยายออกมาเห็นหายไปตกใจหมดเลยเนี่ย
ผมไปเข้าห้องน้ำมาครับยาย
มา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 รีบมาทำแผลก่อน
ยายนาทำแผลให้ด้วยความใจดีก่อนที่ชายหนุ่มคนนั้น เมื่อกินเสร็จแล้วก็จะจ่ายเงินให้ยายนา และขอบคุณแกที่แกใจดีทำแผลให้ ก่อนที่ชายหนุ่มจะกลับไปนั่งมืดๆรอรถที่ศาลาเช่นเดิม ส่วนยายนานั้นแกก็เก็บร้านขายของ เพราะนี่ก็ใกล้จะตีห้าใกล้จะถึงเวลาปิดร้านของแกแล้ว และชายหนุ่มในชุดสีดำก็ได้หายไปแล้วด้วย ซึ่งยายนาคิดว่าเขาคงจะขึ้นรถไปแล้ว ก่อนที่ในระหว่างนั้นจะมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยแวะมาขอซื้อน้ำดื่มกับยายนาที่ร้าน ก่อนที่แกจะปิดร้าน ยายนาจึงได้สอบถามตามประสาคนขี้สงสัยว่า กู้ภัยมาทำอะไรกันแถวนี้แต่เช้ามืดเลย
ก็เลยถนนนี่ไปสักห้าเมตรอะยาย เมื่อคืนช่วงห้าทุ่มมันมีพวกวัยรุ่นมา แล้วก็ไปดักปล้นเด็กหนุ่มคนนึงเข้า เห็นว่าเขาเข้ามาสอบนะนะยาย เขากำลังเดินที่จะมาท่ารถเพื่อขึ้นรถกลับบ้านนี่แหละยาย แต่โชคร้ายโดนไอ้พวกวัยรุ่นหาเรื่องซ้อมจนตาย ตีจนหัวแตกเลยนะ ก่อนที่พวกวัยรุ่นจะทิ้งศพไว้ข้างทาง แต่เส้นนี้ตอนกลางคืนน่ะมันมืด เลยไม่มีคนสังเกตเห็นศพที่นอนอยู่ในกอหญ้า กว่าจะมีคนพบศพก็เกือบเช้านี่แหละยาย
ด้วยว่าลักษณะที่กู้ภัยที่บอกมานั้น มันคล้ายกับชายหนุ่มชุดดำที่มากินร้านของยายเมื่อคืนมาก ยายนาจึงได้ถามกู้ภัยว่าพอจะมีรูปวัยรุ่นที่โดนตีจนตายไหม จนกู้ภัยได้ยื่นรูปของศพมาให้กับยายนาดู ยายนาถึงกับหน้าซีดไปด้วยความช็อก เนื่องจากชายหนุ่มคนนั้นคือคนเดียวกันกับชายหนุ่มชุดดำที่มากินส้มตำร้านยายนาเมื่อคืน และเงินที่ชายหนุ่มจ่ายค่าส้มตำนั้น มันก็ได้กลับกลายเป็นแค่เศษกระดาษที่มีตัวเลขเขียนเอาไว้แทน งวดนั้นยายนาจึงได้ลองเอาไปแทงเลข และถูกด้วยหลายแสนเลยทีเดียว ทำให้ยายนารู้ว่าชายหนุ่มคนนั้นคงอยากตอบแทนยายนาที่ดีกับเขา เขาจึงทิ้งหวยไว้ให้แทนเงิน
ขอบคุณนะพ่อหนุ่ม เดี๋ยวยายจะทำบุญใหญ่ไปให้เองนะ ถ้าอยากได้อะไรเพิ่มมาเข้าฝันบอกยายได้เลยนะ ยายขอบใจมากจริงๆ ที่มาให้โชคยาย
และนี่ก็คือเรื่องราวของยายนา แม่ค้าขายส้มตำ ที่ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าดวงซวยที่ได้เจอผี หรือเรียกว่าดวงดีดี เพราะในความโชคร้ายนั้นก็ยังมีความโชคดีซ่อนอยู่ แล้วคนดูนะคะ อยากจะเจอผีหลอกแบบยายนา แล้วผีมาให้เลขกลับบ้างไหม หรือเลือกที่จะไม่เจอเลยดีกว่า ยังไงอย่าลืมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ